นี่ครับ ภาพบรรยากาศจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่น้องจ๋า ห้วยตึงเฒ่าครับพี่น้องจ๋า เสียค่าบัตร 20 บาท เมื่อก่อนนี่เสียค่ารถตวยเน่อ เดี๋ยวนี้บ่เสียแล้วครับพี่น้อง อุ้ย ที่ไม่รู้กี่เอเคอร์ครับ ยึดเขาเป็นดอยเป็นดอยเป็นม่อนเป็นม่อนครับ แต่โฮงยาครับเท่าหูหนูครับพี่น้องจ๋า โอ้ อยู่กันนี่ตุ๊กข์กันยากทั่วประเทศ ก็ต้องมาอยู่ ทั่วจังหวัดจะต้องมารักษาที่โฮงยาป่าแงะ แต่ก็ เฮ้อ บ่ฮู้จะอู้จะใดครับ บ้านเมืองเฮา เนี่ย เปิ้นหันอันพวกนี้มันอย่างว่าอาวุธอะมีค่ากว่าความเป็นอยู่ของประชาชนครับพี่น้องจ๋า นี่โหย บรรยากาศครับพี่น้อง นี่ หาที่ไหนได้ ปะดอยสุเทพเนี่ย โด สุดยอด อันนี้คือเลอะแล้วครับ ตอนแรกมันงามงามกว้างนี่นะ เดี๋ยวนี้เปิ้นถ้าจะบ่มีงบเท่าไหร่กะ แต่เดี๋ยวก็คงจะมีครับ เพราะว่าแน่นอน <laughs> ยุคอะหยัง ยุคทหารนะครับ บ่ใจ้ยุคธรรมดา นี่ตี้ทหารหมดนะครับพี่น้องจ๋า <laughs> ขอบอก นี่ ท่านใดสนใจมาผ่อมาแอ่วเถอะครับพี่น้องจ๋า เดี๋ยวนี้มาได้ครับ 20 บาท กู้เตื้อนี่มันต้องเสียค่ารถตวยเน่อ เดี๋ยวนี้บ่เสียครับ ค่ารถอย่างค่าคน 20 บาทเต้าอั้นครับพี่น้องจ๋า แต่ก็บ่ฮู้เอางบประมาณไปใจ๊หยังล้ำเหลือ <laughs> ตามหั้นครับพี่น้อง นี่ ว้า มีต้งนาครับ สตางค์เฮาทั้งนั้นนะครับพี่น้อง เลิศ ไปเลยครับพี่น้องจ๋า <laughs> นี่ โหย มีพี่น้อง โอ้ แม่ มันงามแต๊ๆ สตางค์เฮานี่มันเยียะอะหยังได้หมดนะครับพี่น้อง ผ่อแล้ว ว้า เลิศ คิงคองครับ คิงคอง ว้า นี่ โอ้โห ม่วนแต๊ๆ ห้วยตึงเฒ่า นี่ ผ่อแล้ว ว้า เลิศ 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 โอ้ย วิชาแพะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เป็นวิชาที่ทำให้เราต้องเล่าเรียนเงี้ยครับพี่น้องจ๋า ฮู้จะว่าจะใดครับพี่น้อง โน่นเปิ้นกำลังสรรสร้างครับพี่น้องจ๋า น่าจะเป็นตั๋วอย่างโอ้โห แมงกวางกะ อ๋อ นี่ โอ้ ดู คิงคองมากกว่านี่ โห เห็นแล้ว เก๊กท่า เอาเลิศ นี่ พี่น้องจ๋า แหม นี่ฟางหมดแล้วครับ แต่จะคือเลอะแล้วครับพี่น้องจ๋า เริ่มเก่าแล้ว นี่ เปิ้นมีงบประมาณหื้อมาแป๋ง แป๋งนู่นแป๋งนี่เนาะ ก็ว่ากันไปครับ จากผมวีเจเสือน้อย พาท่านแอ่วห้วยตึงเฒ่า จังหวัดเจียงใหม่ <laughs> นี่ โอ้ ม่วนแต๊ๆ เย็นครับ บรรยากาศเย็น อากาศช่วงนี้ก็เย็นสบายครับพี่น้องจ๋า ฮะ จะใดเนาะ เดี๋ยวผมจะไปเยียะตี้โต้งเปื้อนผมก่อน เอาหื้องามเลยละ เดี๋ยวก่อน จะแป๋งหื้องามเลย แต๊ๆ นี่ โอ้โห เลิศ มีความสุขเห็นเปิ้นละข่อยเปิ้นแต๊ๆ <laughs> นี่ โอ้ย งาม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  นี่ครับพี่น้อง รูปหัวใจตวยเน่อ อุ้ย ผมจะแป๋งหัวใจเยียะตี้โต้งผมอะ โต้งเปื้อนผมเนี่ย จะเปิดตำส้มตี้อันเถินนะครับพี่น้องจ๋า ท่านใดที่เป็นเพื่อนผมไปแอ่วกันเน่อ บ๊ายบาย